สวัสดีครับ คริสต์มาสนี้นะครับผมได้รับกล่องไอเทมลับดาบพิฆาตอสูรสุด limited จากโออิชินะครับนี่จะเป็นไอเทมใหม่ที่จะมาแลกในแอปโออิชิคลับนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับขอดื่มโออิชิเพิ่มความสดชื่นกันก่อนดีกว่าครับ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่ากล่องข้างในจะมีอะไรบ้าง โอ้โห บอกได้เลยว่ามีไอเทมเยอะมากๆเรามาเริ่มที่เสื้อกันก่อนเลยดีกว่าครับ ลายน่ารักมากๆเลยครับเดี๋ยวผมขอลองใส่เลยดีกว่า โอ้โห เป็นไง ใส่แล้วเท่ไหมครับ แฟนๆ คนไหนอยากได้ไอเทมสุด limited ที่ผมรีวิวมาทั้งหมดนี้นะครับเพียงแค่ดื่มโออิชิกรีนทีขนาดใดก็ได้ รสชาติใดก็ได้นะครับ แล้วส่งรหัสใต้ฝามาแลกที่แอปโออิชิคลับหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โออิชิ Drink Station ได้เลยครับ